หาช่อง D0 ให้เจอ นะครับ อีกเส้นหนึ่งครับ นะครับ Thank you very good
Yeah.
D1 ครับ D1 อยู่ตรงไหนครับ D1 อยู่ใกล้ D0 ครับเวลาต่อมันจะชิดกันเห็นไหม เห็นเนาะ แล้ว เอาไฟ ที่เราต่อจากขา D1 น่ะไปต่อที่ช่อง A23 ครับ A23 ครับ A23 A23 นะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ สุดท้ายก็คือ เหลือ ไฟลบซึ่งไฟลบเนี่ยเราจะต้องต่อที่แถวที่24ให้เลือกต่อที่ช่อง E24 ครับอีกเส้นหนึ่งมาต่อ E24 ครับ